ง
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมา โอทิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุจยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปะ
สาธุสาธุสาธุ นะครับ ที่ทำงานบอสครับผม ขอให้เงินหลั่งไหลมาไหลมาไม่ขาดสายเนาะ สาธุสาธุสาธุ